พลพรรคนักปรุง สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ วันนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของเมนู Made to Order นะครับกับการตอบโจทย์ของท่านผู้ชมนะครับที่ส่งมาว่าอยากให้พลทำอาหารอะไรบ้างนะครับทั้งสองเมนูพลพร้อมแล้วครับแต่ตอนนี้เราไปพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในห้องครัวครับ พลพรรคนักปรุง มีคนบอกมาบอกว่าอยากได้เมนู ง่ายๆนะครับทานเพลินๆเวลาดูกีฬาปกติฝรั่งเขาไม่ค่อยทานเผ็ดแต่ บัฟฟาโล่วิง อันเนี้ยเผ็ดเดี๋ยวตั้งน้ำมันไว้ก่อนแล้วกันนะครับและในการทอดก็แน่นอนพลใช้น้ำมันรำข้าวเหมือนเดิมเราก็อุ่นน้ำมันไว้ก่อนเล็กน้อยนะครับใช้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศาเพราะว่า เราอยากจะทอดนานๆให้เขาแห้งๆนะครับเอา บัฟฟาโล่วิง ของเราไปเคล้ากับน้ำมันนิดหนึ่งนะครับก็ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะใส่เกลือครับ โอเคเราคลุกน้ำมันแล้วก็เกลือนะครับให้ทั่วๆปีกไก่นะครับต่อจากนั้นนะครับเราก็จะใส่แป้งสาลีลงไปเคล้ากับเขานะครับให้ทั่วครับก่อนที่เราจะเอาไปทอดผมจะเคาะแป้งส่วนเกินออกนิดนึงนะฮะไม่งั้นเนี่ยครับท่านผู้ชมเวลาที่เราไปทอดแล้วเนี่ยน้ำมันของเราจะเสียเร็วนะครับให้แป้งคุมตัวไก่เบาๆก็พอนะครับน้ำมันของผมก็พร้อมแล้วเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเอาเขาลงทอดเลยครับปีกไก่เราทอดปีกไก่ให้แห้งๆเลยนะครับท่านผู้ชมข้อสำคัญก็คืออย่าใช้ไฟสูงใช้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ จะทานให้อร่อยนะครับต้องมี blue cheese dip ครับเราใช้ blue cheese อย่างเงี้ยนะครับสองช้อนโต๊ะครับก่อนอื่นคุณผู้ชมนวดเขานิดหนึ่งก็ได้ให้เขานุ่มๆแล้วที่เหลือนะครับเราใส่ของที่เป็นสไตล์อเมริกันมากครับมายองเนสใส่ลงไปสักประมาณสี่ช้อนโต๊ะแล้วกันครับ นี่นะครับผมตีให้เจ้าบลูชีสแตก แล้วก็ใส่ sour cream ลงไปประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะครับพาสเล่ก็สับๆลงไป ผมใส่ลงไปสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับ ต้นหอมซอยนะครับสักต้นหนึ่งแล้วกันเราเอาส่วนที่ไม่ต้องเขียวมากนะฮะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยครับคนให้เขาเข้ากัน อ่าแล้วครับใส่ถ้วยไว้เลยนะครับเตรียมพร้อมเสิร์ฟครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เขานิยมนะฮะกับ blue cheese dip มากเลยนะครับและ dip อร่อยมากนั่นก็คือเรื่องของ celery นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียม celery กันเลยก็ได้ครับเอาละครับซอสที่เราไปเคลือบไก่เนี่ยครับตัวที่เด่นที่สุดนั่นก็คือซอสพริกนะครับซอสพริกสไตล์ของ Buffalo Wing เนี่ยเขาจะใช้เป็นซอสพริกที่เป็นสไตล์ลุยเซียนานะครับเขามีพริกสดเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือเป็นน้ำส้มสายชูนะครับอ่ะก็ตัวแรกผมใส่ไปในกระทะเลยนะครับอีกตัวนึงที่สำคัญไม่แพ้กันต้องมีเนยเยอะๆนะฮะตัวที่เหลือนะครับก็จะมีทาบาสโกนะครับทาบาสโกหนึ่งช้อนชาครับ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชา Cayenne pepper นะครับหรือพริก cayenne ครึ่งช้อนชาครับก็ผงกระเทียมนะครับก็ครึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันอันนี้เป็นซอสเปรี้ยว Worcestershire sauce นะครับรีเพลีนก็ครึ่งช้อนชาเหมือนกันอันนี้สำคัญมากเลยนะครับน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสะอาดใสปลอดภัยมั่นใจต้องอันนี้เลยนะครับ ผมคนเขานิดหนึ่งให้เข้ากันนะฮะ ตั้งไฟเลยครับกระทะที่ผมใช้เนี่ย หนาสามชั้นทีเดียวนะครับเวลาที่เขาเสริมโครงสร้างถึงสามชั้นเนี่ยทำให้เขาสามารถกระจายความร้อนได้ดีนะครับทั่วถึงกันเพราะฉะนั้นก็คือว่าประหยัดพลังงานด้วยนะฮะแล้วก็ร้อนทั่วกันอาหารที่เราทำเนี่ยจะไม่ได้แบบว่า มุมนั้นไหม้มุมนี้ยังไม่สุกหรืออะไรเงี้ยนะครับตัวซอสนี่ผมเคี่ยวเขานิดหนึ่งนะครับให้ข้นขึ้นอีกนิดหนึ่งไก่ทอดของผมใช้ได้แล้วครับเวลาที่ผมทอดอาหารด้วยน้ำมันรำข้าวเนี่ยนะครับข้อดีก็คือว่าทำให้อาหารของผมเนี่ย เรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าไม่อมน้ำมันแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอันตรายจากควันน้ำมันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไก่ของผมเนี่ยนะฮะ กรอบๆอยู่เลย ลงไปคลุกแล้วครับ เรารวนไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมให้ซอสเนี่ยค่อยๆซึมเข้าตรงหนังไก่ที่มีแป้งเคลือบอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับปิดไฟ ทีนี้ก็ค่อยๆตักเข้าจานครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือบลูชีสที่เมื่อกี้เราทำไว้นั่นเองครับและเขาก็จะทานกับ celery นะครับเราก็หั่นให้เป็นแท่งสเต็กเรียบร้อยแล้วครับ บัฟฟาโล่วิง นะครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับวันนี้ผมทำช็อกโกแลตเค้กที่ซับซ้อนนิดหนึ่งจะเป็นอะไรเดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาพบกันครับ
พลพรรคนักปรุง
สำหรับตัวช็อกโกแลตเค้กของผมนะครับวันนี้จะเป็นช็อกโกแลตเค้กที่เรียกว่าเบาๆกลวงๆเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีแป้งเลยครับสัดส่วนของเราเนี่ยเราจะมีทั้งหมดไข่ห้าฟองนะครับซึ่งผมแยกแล้วเป็นไข่แดงและเป็นไข่ขาวนะครับนอกจากนั้นก็จะมีดาร์กช็อกโกแลตที่เราใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยนะครับเราต้องเอาไปละลายบน หม้อต้มน้ำแล้วก็วางภาชนะไว้ค่อยๆละลายไปเรื่อยๆหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็เข้าไมโครเวฟก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไมโครเวฟอุ่นๆนะฮะไปเรื่อยๆไข่ขาวเนี่ยตรงนี้เรามีน้ำตาลด้วยน้ำตาลก็อาจจะไม่ต้องใส่หมดนะครับมีเกลือเล็กน้อยครับ ใส่เกลือลงไปก่อน แล้วก็ตีไข่ขาวครับ ตีเสร็จแล้วคนใส่น้ำตาลไปเล็กน้อยก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ลงไปอีกนิดนึงครับ ใส่น้ำตาลส่วนสุดท้ายลงไปส่วนที่เหลือตรงนี้ผมจะเก็บไว้ตีกับไข่แดงนะครับอ่าเดี๋ยวดูช็อกโกแลตก่อนครับเอาละครับช็อกโกแลตละลายได้ที่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเอาช้อนคนนิดเดียวมันละลายเลยที่เหลือก็ละลายเนยครับช็อกโกแลตนี้นะฮะพอมันร้อนแล้วเราคนนิดเดียวก็ละลายแล้วครับ เอาครับ เนยก็ละลายแล้วเช่นกันนะครับ ค่อยๆใส่เนยลงไปทีละนิดครับคนให้เป็นเนื้อเดียวกันให้เข้ากันดีนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมตีไข่ขาวต่อนะครับ ไข่ขาวของผมเนียนดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมพักไว้ก่อนนะครับอันนี้เราพักไว้นานไม่ได้นะครับเราต้องตีไข่แดงต่อเลยครับไข่แดงของผมผมใส่น้ำตาลทรายขาวที่เหลือลงไปทั้งหมดแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงครับแล้วก็ตีเช่นกันครับ นี่นะครับ ไข่แดงก็จะออกมาลักษณะข้นๆแบบนี้นะครับเอาล่ะต่อมานะครับเราจะเอาส่วนผสมของช็อกโกแลตกับเนยเนี่ยลงไปผสมกับไข่แดงแต่ท่านผู้ชมต้องระวังนะครับอย่าให้เขาร้อนมากนะครับถ้าเกิดร้อนมากเนี่ยไข่แดงจะสุกครับ ผสมจนเกิดเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้ พอแล้วครับครับเดี๋ยวเรามาดูไข่ขาวของเรานะฮะเรายังไม่ได้ทิ้งไว้นานนะครับไข่ขาวของเรายังดีอยู่นะครับผมเอาไข่ขาวส่วนหนึ่งลงไปผสมกับส่วนผสมไข่แดงตัวนี้นะครับเพื่อให้เขาเบาขึ้นครับตะล่อมให้เข้ากันครับเบาๆตอนนี้ผมเปิดเตาอบไว้แล้วนะครับที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ จะไม่มีแป้งเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เค้กของเราจะออกมาลักษณะคล้ายๆโฟมนะครับตัวนี้จะยุบสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมตะล่อมให้เข้ากัน เอาละครับผมเตรียมพิมพ์ไว้แล้วนะครับพิมพ์ของผมก็ทาเนยไว้เรียบร้อยแล้วขนาดประมาณยี่สิบสี่เซนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าอบแล้วครับเอาละครับ เทลงพิมพ์เลย อบเป็นเวลาทั้งหมดนะครับสี่สิบห้านาทีถึงห้าสิบนาทีครับ เอาละครับเค้กจะบวมขึ้นเยอะมากนะฮะแล้วเขาก็จะค่อยๆหดตัวลงนิดนึงครับนี่ขนาดเป็นเค้กที่เรียกว่าไม่มีส่วนประกอบของแป้งเลยนะฮะเขาก็ยังฟูได้ขนาดนี้นะครับแต่เขาจะยุบตัวลงค่อนข้างเยอะนะฮะเดี๋ยวผมก็ช่วยให้เขาระบายอากาศนิดหนึ่งเอาละครับตอนนี้เค้กของผมเย็นลงแล้วท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เห็นไหมฮะว่าพลเจาะนำร่องไว้เพราะว่ามันจะยุบพลจะให้เขายุบเป็นร่องๆอย่างนี้นะครับเพื่อที่เราจะทำมูสอยู่ด้านในนะครับอ่าตอนนี้เค้กของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะยกขึ้นมาวางด้านบนนะฮะ ผมค่อยๆตัดข้างล่างนะครับ ผมจะทำช็อกโกแลตมูสอย่างง่ายที่สุดนะครับมาถมข้างในนะครับให้เต็มๆแล้วพอเราเอาไปแช่เย็นแล้วมูสเซ็ตคุณผู้ชมก็จะตัดออกมาจะได้ส่วนของที่เป็นเค้กเบาๆแล้วก็ช็อกโกแลตมูสเย็นๆด้วยนะครับสูตรนี้ง่ายมากครับไม่มีอะไรเลยครับอันนี้เป็นช็อกโกแลต dark chocolate นะครับซึ่งผมเอาไปละลายในไมโครเวฟนะครับใช้ทั้งหมดสองร้อยกรัมไข่แดงลงไปนะครับ ในช็อกโกแลตนะครับตีพอให้เขาเข้ากันอย่างนี้นะครับ พอแล้วครับหลังจากนั้นผมก็ใส่วิปครีมลงไปครับ แล้วก็ผสมให้เขาเข้ากันครับ เราอย่าตีแรงนะครับคนอย่างนี้นะฮะแล้วก็หมุนโบไปเรื่อยๆมูสตัวนี้เวลาที่เราเอาแช่เย็นแล้วเขาจะเซตตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ผมถึงบอกว่าเราไม่สามารถทำไว้ก่อนได้ถ้าเราทำไว้ก่อนเนี่ยนะครับเวลาที่เขาเซตตัวแล้วเราจะเคลื่อนตัวเขายากนะครับเอาละครับก่อนที่ผมจะใส่ลงไปผมอาจจะโรยโกโก้ริมๆนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ใส่มูสลงไปตรงกลางครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้เราก็จะได้นะครับช็อกโกแลตมูสเค้กนะครับ เดี๋ยวเราไปแช่เย็น พอตัดออกมาท่านผู้ชมก็จะได้ลิ้มรสทั้งมูสและเค้กช็อกโกแลตเบาๆครับ หลายๆคนนะครับอาจจะรู้สึกว่า โอ้โหปนทำไมทำของใช้ไข่แดงอะไรอย่างนี้เยอะไปหมด รู้สึกว่าเอ๊ะทานแล้วจะไม่ดีต่อสุขภาพหรือเปล่า ทานไปเถอะครับ เพราะว่าตอนนี้ปนมีตัวช่วยนะครับ อันเนี้ยเขามี plant sterol นะครับ ซึ่งช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายด้วยครับ เราเลยไม่ต้องห่วงเลยครับ และสำหรับสูตรของวันนี้แล้วก็สูตรย้อนหลังทั้งหมดนะครับ ท่านผู้ชมแวะเข้าไปได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ